ตอนอาบน้ำแต่งตัว
โอ้โห
ว้าว
ว้า ว
ไทกี้ตีลังกาให้ดูหน่อยสิ
อ๋อได้เลย ฮึบ
เฮ้ยไทกี้เห็นนกตัวนั้นมา มันพยายามบินไล่เครื่องบินนายด้วยละดูดิ
งั้นก็บินหนีสิ
ท่าทางมันจะงงนะ
เครื่องบินเป็นอะไรน่ะไทกี้
ถ้าทางแบตเตอรี่จะอ่อนน่ะก็เล่นมาตั้งชั่วโมงนึงแล้วอ่ะ
เออวันหลังอะฉันขอหัดลองเล่นบ้างได้ป่ะ
ได้สิ
อิจฉาไทกี้จังมีของเล่นใหม่ๆตลอดเลยอะ
ใครซื้อให้เหรอ
พ่อกับแม่ของฉันเองอ่ะ
พ่อแม่ไทกี้นี่ใจดีจังเลย
นั่นน่ะสิพ่อแม่ฉันไม่เห็นซื้อให้ฉันอย่างนี้บ้างเลยอะ
จริงด้วยฉันน่ะเคยขอให้พ่อกับแม่ซื้อรถบังคับให้ตั้งหลายทีแล้วแต่พ่อกับแม่ยังไม่ยอมซื้อให้สักทีเลย
อืม ดารี่ว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่คงซื้อให้กิฟฟี่กับบิลลี่จนได้ละนะ
ไม่หรอกนะบางทีฉันว่าพ่อกับแม่อาจจะไม่รักฉันมากกว่านะ
ไม่จริงหรอกบิลลี่กิฟฟี่พ่อกับแม่รักนายสองคนนะ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ซื้อของเล่นให้ฉันฟรีๆหรอกนะที่พ่อกับแม่ซื้อของเล่นให้ไทกี้ก็เพราะว่าเห็นไทกี้มีความรับผิดชอบในตัวเองยังไงล่ะ
มีความรับผิดชอบเหรอ
มีความรับผิดชอบก็คือหัดทำอะไรต่างๆได้ด้วยตนเองไงล่ะไทกี้ตื่นตั้งแต่เช้าเองโดยไม่ต้องให้พ่อแม่มาปลุกตื่นนอนก็เก็บที่นอนให้เรียบร้อยอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวเองไปโรงเรียนก็ต้องให้ทันเวลาไม่เข้าเรียนสายตั้งใจเรียนกลับถึงบ้านก็ต้องทำการบ้านให้เรียบร้อยกินข้าวช่วยพ่อแม่ล้างจานแล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเรื่องเรียนก็สำคัญนะต้องตั้งใจเรียนให้ดีถ้าไทกี้ทำข้อสอบได้ดีพ่อกับแม่ก็จะให้รางวัลเองโดยที่ไทกี้ไม่ต้องขอเลยล่ะ
แหมดีจังเลยอ่ะฉันจะต้องหัดทำอย่างนายบ้างแล้วล่ะเพื่อพ่อกับแม่จะได้ซื้อของเล่นให้ฉันบ้างหรือไม่ก็พาฉันไปกินอาหารอร่อยอร่อยอ่ะ
จริงด้วยต่อไปเนี้ยฉันสัญญาว่าจะหัดรับผิดชอบตัวเองทำอะไรด้วยตัวเอง
<laughs> สองคนนี้ท่าทางเอาจริงเอาจังน่าดู
ความจริงแล้วนะการได้ของเล่นจากพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอกแต่การมีความรับผิดชอบการรู้จักหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละสำคัญที่สุดเลยถ้าเราฝึกฝนตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้นิสัยเหล่านี้ก็จะติดตัวเราไปจนโตอีกอย่างนะการช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราทุกคนควรทำเลยละ
จริงด้วย เพราะว่าวันวันหนึ่งพ่อกับแม่ต้องทำงานหนักเพื่อดูแลพวกเรา อะไรที่เราพอจะทำเองได้ก็ควรจะทำ ถ้าเราทำดี พ่อกับแม่ก็จะให้รางวัลเราเอง
เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากๆด้วยนะ
เอาละวันพรุ่งนี้ฉันจะตื่นนอนแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวด้วยตัวเอง
ฉันจะตั้งใจเรียนสอบให้ได้คะแนนดีๆให้ได้
เผื่อว่าแม่จะซื้อรถบังคับให้ฉัน
ฉันก็เหมือนกัน
<laughs> สุดท้ายก็วกเข้ามาเรื่องของเล่นจนได้
แหม ก็ฉันอยากได้นี่นา
ใช่ ก็เผื่อๆเอาไว้อะนะ
เอาเถอะนะถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
<laughs>
หนูตื่นเช้าก็เก็บที่นอน พับ ผ้าห่ม แปรงฟันเสร็จเก็บแปรงสีฟันให้ เรียบร้อย เลือกชุดสวยติดกระดุมให้ถูกเม็ด ใส่กางเกงใส่กระโปรงรูดซิปอย่างดี ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าพร้อมจะไปแล้วล่ะ พร้อมจะไปแล้วนะ เลือกชุดสวยติดกระดุมให้ถูกเม็ด ใส่กางเกงใส่กระโปรงรูดซิปอย่างดี ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าพร้อมจะไปแล้วล่ะ พร้อมจะไปแล้วนะ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ